สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับ การที่ ต้องส่งเสริมเรื่องของมิตรภาพความสัมพันธ์รอบตัวนะคะ การหลีกเลี่ยงปัญหาขัดแย้ง หรือหลีกเลี่ยงการโต้เถียง การเผชิญหน้านะคะ เพื่อเอาชนะต่างๆนะคะ เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับ คนที่ทำงานเก่งนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง บางรายอาจจะมีอีโก้มากนะคะ ทำให้มีคนหมั่นไส้หรือมีคนอยากเลื่อยขาเก้าอี้ก็ได้นะคะ ระวังเรื่องของปัญหากับเจ้านายหรือว่าผู้มีอำนาจ ลูกน้องบริวารต่างๆนะคะ ก็อาจจะ เป็นคนที่เก่งนะคะ แต่ว่าต้องระวัง รอบด้านด้วยนะคะ ดูให้ดี หรือบางรายนะคะ เกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งกับบางสิ่งบางเรื่อง หรือแม้กระทั่งขัดแย้งกับความคิดของตัวเองนะคะ ทำงานวางแผนไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้เดินตามแผนเป๊ะๆนะคะ ทำให้เกิดปัญหาต้องมาแก้ไขเป็นต้น บางรายถ้ามีคู่มีหุ้นส่วน partner ช่วงนี้นะคะ ก็ต้องมีการค่อยๆเคลียร์ปัญหา อาจจะมีการ ยุติเลิกในเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของเอกสารสัญญาบางอย่างที่ทำอยู่ก็ได้ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ใช้จ่ายออกไปนะคะ เกี่ยวกับรายได้ที่ไม่พอใช้จ่ายช่วงนี้ หรืออาจจะมีภาระนะคะที่เกิดขึ้นเพิ่ม อาจจะมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล หรือคนในครอบครัว หรือมีภาระหนี้สินเพิ่มนะคะ ก็ให้ชาวเมถุนบริหารให้ดีด้วย เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ถือว่าทรงตัวนะคะ เอ่อ อาจจะมีเจ็บนิดๆหน่อยๆบ้างนะคะ หรือเกี่ยวกับโรคเก่ากำเริบ อาจจะต้องดูให้ดี บางรายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เจ็บป่วยกระทันหัน หรือว่าคนในครอบครัวเจ็บป่วยได้ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของ เอ่อ การที่พบรักนะคะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ระหว่างกัน หรือ เอ่อ มีคำพูดมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ถูกใจมากนักนะคะ ทำให้ต้องดูใจกันไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างยุ่งๆเรื่องของการงาน หรือบางคู่เกี่ยวกับเหตุผลที่เข้ากันไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ ทำให้ต้องสื่อสาร กันอย่างพยายามเต็มที่นะคะ จะได้ไม่บานปลาย บางคู่อาจจะรู้สึกจืดชืดไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ